วันนี้ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดก็มาให้ความรู้ในเรื่องของ ประหยัดน้ำอย่างหนึ่งเห็นไหมคะว่าพอเราปลูกผักวันนี้ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราจะประยุกต์ใช้ยังไงให้เหมาะสมกับ บทบาทการปลูกผักยกแคร่นะคะก็เป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกผักนะเนื่องจากว่า เราจะบริหารจัดการ น้ำ ในกระบะเนี่ยอย่างรู้คุณค่านะคะเราสามารถหมุนเวียนน้ำที่ลดผักแล้วเนี่ย เอามาใช้ประโยชน์ได้อีกนะคะไม่สูญเปล่านะคะแล้วก็จะวนเวียนอยู่ในนี้นะนอกจากนี้เนี่ยนวัตกรรมที่จะใช้ในเรื่องของการปลูกผักยกแคร่ก็คือการผสมดินปลูกนะเราใช้ดินแบบไม่เยอะมากนะเราใช้ดิน นิดเดียวแล้วก็ผสมโดยใช้อินทรีย์วัตถุโดยใช้ สารชีวพันธุ์นะของ พัฒนาที่ดินนะพอดอหรือว่าเขาเรียกว่าย่อว่าพอดอเนี่ยนะคะเอามาคลุกเคล้ากับดินเพื่อให้การเจริญเติบโตของพืชได้ดีนะแล้วก็ใส่ ปุ๋ย อินทรีย์ให้เหมาะสมกับการปลูกพืชนะก็จะหมุนเวียนอยู่ ในกระบะเนี้ยนะไม่กระจายออกไปที่อื่นนะก็สะดวกในการทำงานด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ต้อง ก้มหรือว่าลุกหรือว่านั่งนะเราสามารถยืนทำได้ด้วยตนเองนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ ทำให้ควบคุมการผลิตได้เราก็เอาสารที่ปลอดภัยนะทำไปสู่อินทรีย์ได้นะเรามาใช้ทั้งน้ำทั้งดินนะที่เราคิดว่าปลอดภัยแล้วก็พักฟื้นไว้แล้วทั้ง3 ปีเนี่ยก็เอาทำผักอินทรีย์ได้นะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยกระบะเนี้ยเราสามารถตั้งได้ทั่วๆไปภายในบ้านเรือนไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะคะ ก็เป็นการประหยัดพื้นที่สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ
ปกติชอบซอยพี่กระจึกกระจึกกระจึก
โอ้ลืมปิดไมค์เลย
มันจะลื่น ปลายสองปลาย
ไหนกลาง กลางเนี่ย
ไม่ไปเขียนแบบแล้วก็มาดูอ่ะไปวัดสิตรงนู้นอ่ะเขามีแบบให้ดูอ่ะ
ไปแล้วครับ
เลย อ่ะเอาสแลมมาอะไรมาโน่นเอาไปทิ้ง
โอ้วันโตคืน
ที่มีราคา
อันนี้เป็นผักเลดโอ๊กนะคะชื่อ
เป็นผักสลัด
ที่เป็นผักสลัดที่คนนิยมทานกันนะคะก็สร้างมูลค่า ถุงหนึ่งก็ประมาณ3ชุดถุงหนึ่งที่เขาขายในตลาดเนี่ย35 บาทนะคะ